บั้งไฟ
ข้างละหกหมื่นนะท่านเด้อ
สอรวมการช่างกำลังจะแบกไปขึ้นฐาน
ข้างละหกหมื่นหกนะครับรับทราบเด้อ หกหมื่นหกนะครับ
สอการช่าง
ขอทางบั้งไฟแสนด้วยท่านเด้อฐานสองครับขอทางด้วย ขอทางด้วยครับ โอ้ยถ้ามันมาบอกจอดดีๆบ่ทันได้นี่หมูเจ้า
โอ้ยตั้งแต่มันลมมันก็เศร้าเรียนแล้วล่ะ
เห็ดเห็ดเออปีนี้บ้านน้ำขุ่นมีตะไลบั้งไฟพร้อมเด้อ เออเอา
จุด จุดเลยพ่อจุดเลยบางตะไลไม่ต้องรอ
เดี๋ยว เปล่าจุดมันจะมืดนะ
หมุนมาก็จะหมุนทิศ
เออ
สิเอาขึ้นฐาน
เอาแล้วไป
บั้งไฟน้อยก็สิพ้อบั้งไฟน้อยบรรยากาศ
ก่อนใหญ่กำลังมาแล้วนั่น
เอาไปไว้ไว้ไว้
คนก็เบิ่ง
เพิ่นบุรสามร้อยหนึ่งคือไรดุน
ขอทีมงานแปดแสนไร่จงโชคดีและโชคหมัน
บั้งไฟน้อยจ้าก็สิจุด
สามสองหนึ่งไป
บั้งไฟแสนก็
เบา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 
โอ้ยจวดแล้วไฟน้อย สุดยอดไฟน้อย <laughs> แต่ว่าบั้งไฟ สอรวม
ลมครับ
ช่าง
ลมโต
แต่ว่าก็ไปได้นะ
รุ่นกันนะครับต้องเบาสถานเดียวแปดแสนไร่
โอ้ยควันคักเนาะ
ลุ้นกันที่องศาจะเพียงพอหรือไม่
กำลังเมฆ
ทีมงานช่างกำลังจะดึงบั้งไฟขึ้นฐาน
ออกมาแล้วเข้าไปอีก
บั้งไฟน้อยก็หลายหลายจ้า ท่อสอง ทีมงานกำลังซอยกันดึงบั้งไฟ
ผมจะไปใจรอครับแปดแสนไร่นะครับหกสิบแปดสิบ
ทีมงานช่างซอยกันดึงบั้งไฟ
ไว้สิจุด ขี้ฟ้ากับมาได้บัตร
ทีมงานบั้งไฟร่วมการช่างกำลังซอยกันดึงบั้งไฟขึ้นฐาน
ยังบ่โคบสอนครับแปดแสนไร่
กำลังจะล็อกหัวบั้งไฟไว้ตรงฐานจ้า
ร้อยผ่านไป
ถือว่าไปถึงทิศทางลมนะครับคงจะไหลย้อนมาพี่หาน้อง เบิ่งว่าจะออกว่าทิศทางใด
ทีมงาน
เบิ่งกันเบิ่งกัน
ช่าง มาลุ้นนำกันจ้าว่ามื้อนี้ทีมงานร่วมการสั่งจะร่วมการช่างจะทำเวลาได้ดีบ่จ้า
ร้อยสามสิบผ่านไป
บรรยากาศรอบรอบ คนมาเบิ่งบั้งไฟมาลุ้นบั้งไฟ
ตำแหน่งหางยังวอโพบอซอนะ แปดแสนไล่
บุญบั้งไฟ บ้านหนองขุ่นใหญ่จ้า บ้านหนองขุ่นใหญ่ตำบลหนองขุ่นใหญ่อำเภอโพนทองจ้า
คาดว่าเมฆคงบ่ย่ำกินครับ
ทีมงานช่าง
ร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
กำลังจะ
ยังบ่โผล่ครับ
เอาหัวกับหางให้มันตรงกันจ้า
ครับไปต้องคุยกันครับบั้งไฟแสนไปด้วยครับประเสกันให้เรียบร้อย
รวมการช่าง
ถ้าเราบอกไฟบางนิลงจะได้ปล่อยเลยนะครับบั้งไฟแสนคุยกันกันคุยกันครับ โอ้ยฝ่าตำดำนาเลยท่านเลย
กำลังจัดหัวบั้งไฟกับหางให้มันตรงกันจ้า
สองร้อยสี่สิบผ่านไป
ทีมงานช่างกำลังบอกกันว่าบั้งไฟบ่ตรงกัน
โอ้โหบอสอครับ ป่ามันต่ำนั่นแต่เห็นไปไม่นี่บ่เอาเด้อนะครับ
บั้งไฟน้อยก็หลาย
นี่มาแล้ว
เอาชัดเจนแล้วครับ
ครับผม
อ่าชัดเจนแล้ว
คนกำลังโห่บั้งไฟน้อยจ้า
ห้วยขามหัวไปพูดเลยบ่นาย
แมนแล้ว
ซี้บั้งไฟน้อย
โอ
ลุ้น้บั้งไฟน้อยท่อสองจ้า
สองร้อยกับอีก
แปดสิบผ่านไป โอ้จะเป็นหมานของเพิ่น
อาหาปองไป หาปองไปเรดาจอมไปด้านซ้ายแล้วนะ
ตกใจเลยนาย
เอา นายอย่างไรผู้หญิง
คอยหลุดคอยเคลื่อนครับอยู่ ฝากขาว โอ้ยกินของเขาขัด สามร้อยผ่านไป ครับผม คอยโยกคอยเคลื่อนคอยลดระดับครับยังทำเวลาท่านยังทำเวลานะครับทีมทางทีมงานหา
กำลัง ไฟ
ช่องที่มันกิ้วที่สุดนะครับให้ได้ทุกวิทุกวินะครับ ยังทำเวลา จังหวะสุดท้าย ตึม สามร้อยสิบแปด
ท่อใดนี่ท่อใดจ้า ท่อสามป้าท่อสามกับซ้ำนี่ท่อหาจิซ้ำใด บั้งไฟทอทอสามจ้า นี่จ้าบั้งไฟทอสาม
สอมัดมักมวนครับบวกแชมป์อีสาน
แต่ว่าฐานจุดจะแม่นบั้งไฟรวมการช่างจ้า
ราคาสองเพียง
อันนี้ท่อสามจะไปขึ้นบั้งไฟน้อย
ว้า ถูกต้องไหม
ท่อสามกับซ้ำนี่
ครับผมรับทราบ
ป้า
สอมักมวลบวกแชมป์อีสานขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาตจงโชคดีและจงหมานสามสองหนึ่งไป
บั้งไฟท่อ
มาแล้วลูกบ้า บ้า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 
ไฟน้อย
บั้งไฟยันเมฆ เห็นซ้ำกัน
ท่อสาม ก็เสียไป
เราภาพครับ
แต่ว่าฐานจุดจะเป็นฐานรวมการช่าง
พอพงวิเศษฟาร์มกับราคาเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวเอาเทระบังก่อนนะนี่เราภาพเข้ามาครับพี่น้องนะบริเวณงานเด้อระวังครับ
ชมบรรยากาศรอบ
ระวังนะครับระวัง เบิ่งกันน้ำ
บั้งไฟนี่ก็จะไป
เราภาพละแลลงมาเลยนะครับถือลึกจึกลึกจึกลงมา
อ่ะชัดเจน
มื้อนี้บั้งไฟหลายหลายจ้า
ด้วยพี่น้องในบริเวณงานนะครับ ด้าน
ร้อย
ผ่านไปหน้าฐานหน้าฐาน
ท่อสามก็จะขึ้นฐาน
อาณาฐานด้วยกันเด้อ
หนึ่ง
ไปทางเต็นท์ลำบังไฟพุ่นละ
ทีมงานรุ่นบั้งไฟน้อยจ้า
แถวหมพอกนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เลสุโอ้ยบ่ได้ผมเป่าให้ก็บ่ได้ครับนี่พี่น้องนี่
คนรอรุ่น
หมพอกด้วยกันเด้อหมพอก
แถวหมพอกครับ
มองเล็กน้อยสี่โกโดกิเดนี่แหละอย่าแลนนะครับอย่าแลนให้แนมเบิ้ง
บ่ต้องแลนบ่ต้องแลน พอคันคันนี่ละนายเดี๋ยวสิเป่าให้เพียงอ่ะออกไปแล้วออกไปแล้ว
อ่ะ ออกแล้วละออกแล้วออกแล้ว
ครับ ถ้าบ่ต้องคุณเป่าบ่ต้องห่วงท่าน เป่าทึ่งแตกล่างละ
โอ้ยนั่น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 
ผลละ
โอ้ยฝุ่นฝุ่นกำลังลงมาไฟหน่อย
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ไฟหน่อยกำลังลงมา
ป่าอ้อยผลละ อีปูตาเขาดีท่าน
ไฟหน่อยจ้า แต่ว่าฐานจุดจะเป็นฐานสองรวมกันช่างจากไฟแสนทอหา
ตึง ร้อยห้าสิบ
อ่ะพอพงวิเศษฟาร์มครับราคาด้วย
บั้งไฟ บั้งไฟน้อยท่อสามก็จะขึ้นฐานหนึ่งจ้า
โบสิบสามปอนด์บอกเอา
มื้อนี้ ไฟน้อยหลายหลายมื้อนี้
ราคามา
น้ำมันจะเปื้อนเขียว
บั้งไฟน้อยท่อสามก็จะขึ้นฐาน
เบิ่งคนเบิ่งคนบ่แม่นเบิ่งธง อ่ะเบิ่งคนด้วยท่านเบิ่งคนก่อนนะครับ
ก็จะขึ้นฐาน ไฟน้อย
หมู่สิบสาม
แต่ว่าฐานจุดจะแม่น
ขยับครับขยับ
ฐาน สองฐานหนึ่งฐานสองจ้ารวมกันสร้าง
ไม่มีราคา
เบิ่งบั้งไฟน้อย
อาถ้าพร้อมธงแดงลงธงเขียวขึ้นนะพ่อใหญ่เสือไล่ออกมา
ขึ้นฐานเนาะ เนาะ
หมวกดำนั่นออกมา
อ่ะอย่าไปเอินแล้วพ่อใหญ่พ่อเฒ่าเขาคนนั้น
บั้งไฟน้อย
มีราคาตัว
อันบ่
หมู่สิบสาม
ผลงานหมู่สิบสามจงโชคดีและจงหมานครับสามสองหนึ่งไป
ไฟน้อย ท่อสองจ้า โอ้ยฝนเหรอ ฝนลงเม็ดเหรอ
เบาๆเด้อนายเด้อถ้าหางมันอย่าเฝ้าดึงอย่าเฝ้าดึงซ่าๆลงซ่า
มองบั้งไฟน้อย ท่อสามจ้า
อาบังต่อไปเตรียมนะ
ตรงนี้บั้งไฟน้อยท่อสาม
พอพงวิเชษฟาร์ม
ดึงปานบั้งไฟท่อห้าแล้วว่ะ
หลังจากวันนี้ลงมาแล้ว
ระวังมันหูดระวังมันหูด ฝนตก
ขนาดท่อสามเด้นี่ก็ยังดึงขึ้นยากปานนี้เที่ยท่อห้าสิส่ำใด เบิ่งแหน่
เอาฝนตกแล้วนะครับพี่น้องเขาโฮมนะครับหาจองโฮมเด้อบ่า จองโฮมจองเก้าอี้นะครับฝนตกนะครับ
แต่ว่าฐานจุดจะแม่นฐาน สองจ้าทีมงานร่วมกันช่าง
เอาขึ้นไปอีกคนหนึ่งจับหางของหัวบังไฟ
สามบั้งไฟน้อยท่อสามก็สิจุดคือกันกับบั้งไฟท่อห้าจ้า คือกันกับบั้งไฟแสน เบิ่งแหน่ พุ่นฐานน้อยก็อ้างอ้างพุ่น
ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาที
แต่ว่าพุ่นน่ะบั้งไฟ
ดึงไปก้อนดึงไปก้อน
บั้งไฟก็หลายบั้งไฟน้อยหลายหลายจ้า
ของตองท่านแล้ว ตาแก้จะมีไฟกำลัง
แต่ว่าบั้งไฟแสนกับ
ออกมาแล้วครับ
ว่าดึง
อาบอกมา
ไฟน้อย
ตาบอกชัดเจนแล้วครับ
กำลังจะเอาต่อใส่บั้งไฟจ้า
อาบัง ต่อไปครับ
กำลังจะเอาต่อใส่บั้งไฟ
นครหนองว่า ราคาหกสิบหกสิบห้า ครับผมขออนุญาตครับขออนุญาตนครหนองว่านะ ขออนุญาตเด้อ ร้อยยี่สิบห้านครหนองว่าครับขอไว้แสนครับขออนุญาตครับ สิบหกสิบห้า
ทีมงานสร้างกำลังลงมาจากฐาน
ขอทีมงาน นครหนองว่า
บั้งไฟน้อยก็กำลังจะจุด
จงโชคดีและจงหมาน
เดี๋ยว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 
เอาเขาดึงหาง
บอบอบอ ออกมาขันออกมา
แล้วมาผุดเด้อไปประเทศลาวแล้วจับเรา
บอบอบอได้ครับความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งทัน
อ่ะ นครหนองว่าจงโชคดีจงหมานครับสามสองหนึ่งไป เอามาลูกพ่อ
โอ้ไปไกลพร้อมพุ่น
อ่ะบังต่อไปสกอร์บอร์ดมาเลยครับเตรียมไปเลย ชัดเจนบังนี้แล้ว
บั้งไฟแสนท่อห้ารวมกันสร้างกำลังจะต่อปลั๊กไฟจ้า
ท่านบอ ไฟแสนนับเหยื่ออยู่บนฐานหนึ่งท่าน เห็นสำกัด นครหนองว่า โอ้ยฟ้ามืดจนหอดพื้นบาด
บรรยากาศ ทีมงานสร้างกำลังไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อ มันไปมันมัน
จ้า
มันเบรกมันก็จะปิวมาทางผิดละเบา
บรรยากาศ
ครับผมขอให้เมียไปของออกมาครับ
แปดสิบ สองร้อยนี่หมดไง หัว บังไฟแสนนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวบังนี่บนถนนเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูง บินจำฟ้า ลงสาสาตกประกายทำเวลาให้ได้หลายๆขอทีมงานสอร่วมช่างจงโชคดีและโชคหมานสาม สองหนึ่งไป
หมุนไปลูกหมุนไป อ่ะลุ้นกันครับเห็นตามกัน แต่เห็นซ้ำกันนั่นละเห็นตอนมันเข่าเมฆนี่แหละ
อากาศ
เออฮะ ไม่ใจไม่เท่าเมื่อเราบอกหัวเดือน
อากาศมืด
โอ้กับลูกน้องเดือนเนาะลูกน้องเก้าเดือน
มืดหลาย ไปไปทางหน้า
หมานมันสิโผล่ออกมาดอก
บัดนี้ตอนนี้ฝนกำลังตกจ้า เบิ่งแหน่บ่เห็นแล้วฝนตกลงมา ฝนก็ตกลงมา
จะไปโอเจรอครับบังไฟเข่าหลังเมฆการบรรยายบต่อเนื่อง
ครับ ขออนุญาตนะครับ อ่าพอดีนะครับอ่าเพิ่นได้นำบั้งไฟตะไลมานะครับเพิ่นจะจุดบั้งไฟตะไลนะครับ
ตอนนี้ฝนตกจ้า
ทางฮักแพงแบ่งปันเพิ่นนะครับ ขออนุญาตขอทางเชิญจุดได้เลยนะครับ
ก็ดีพิแต่ว่าฝนตกเนาะฝนตก ฝนตกตอนนี้จ้า
เดี๋ยวให้บั้งไฟบั้งนั้นลงตะก้นนะ
บั้งไฟก็บ่เห็นดอก ฮึ อิหยังตะไล ไฟตะไล
ฟ้าสุดเนาะ
ไฟตะไล
ร้อยยี่สิบผ่านไป
ฝนตกจ้าไฟตะไล
ยังบกโลนะครับ เอาไปน้องเขาหมครับเอาหมนั่งเก้าอี้ให้น้ำครับโอ้เดี๋ยวโอกาสเราคอยบัตร
ฝนตกจ้าก็คณะกรรมการจับเวลา
เบิ่งน้ำกันเห็นน้ำกัน
คณะกรรมการมันจับเวลาอยู่พู้น ทีมงานทีมงานดอกคูณบ่าวดอกคูณสองที่เพิ่นสี่
หัวนะครับผม ในด้านละท่า รองเท้าเกิบครับครับผมบ้านผมเอิญเกียรติ
เพิ่นสี่จ้า
อ่าพี่น้องในเมืองนะครับมันจะมีจุดแจ้งท่านกระทบเข้าไปแล้ว
ค่ะ
ออกมาด้านนอกด้วยกันเด้อด้านนี้ได้ทุกวิทุกวินะครับ ห้าสิบผ่าน
ห้าสิบค่ะ
อ่ะลุ้นกันไปครับลุ้นกันไป
คณะกรรมการเพิ่นสี่
ครับผม ว่าขาวแจ้ง
เพิ่นสี่เนาะ
หกสิบผ่าน กองนี้ละกองนี้ละ ครับผมได้ทุกวิทุกวิครับนี่พี่น้องออกมาเป็นช่องแจ้งๆครับหลักกระเบียดระหว่างก้อนขาวกับก้อนดำสองก้อนครับออกมาจะมีเท่า เท่าหนาๆครับ เริ่มกระทบ ตามลงมา
ต่ำลงมา
ตึม พี่น้องครับ สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบบ่าวดอกคูณจ้ะ
อ่ะสะอาด
สองร้อยแปดสิบ ฝนตกเนาะบรรยากาศทีมงานบ่าวดอกคูณจับเวลาอยู่นี่จ้ะ
เออ